สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์อ่าช่วงเย็นๆครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ไปพาแม่ใหญ่ไป หา หมอที่ว่าเพิ่นจะ ผ่าตัดเข่าครับพี่น้องครับผมครับ อ่าเลยมีเวลาลงคลิปสาแหน่เด้อครับพี่น้องครับผมมื้อนี้ก็มาตามต่อแนวทางตัวเลขของป้าเล็ก ครับให้พี่น้องที่ได้รับชมรับฟังกันเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผม ครับเลขวิ่งป้าเล็กครับพี่น้องเป็นแนวทางเบิ่งครับงวดว่างหันเพิ่นหลุดไปอย่างละแต้มครับผมเพิ่นให้หกกับแปดครับ แล้วก็เลขความฝันป้าเล็กก็ เพิ่นถือว่าฝันแม่นเด้อครับพี่น้องเลขป้าเล็กงวดนี้เดี๋ยวไปรับชมรับฟังบ่ว่าจะเป็นเลขปูหรือว่าเลขความฝันป้าเล็กครับผม ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับป้าเล็กก็มาเชียร์ขอขอขอบพระคุณป้าเล็กเด้อครับผมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขป้าเล็กกันเลยครับ ป้าเล็กครับ
จ้า
ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
ครับ ครับผม เป็นยังไงเนาะป้าเล็กงวดว่าหันได้วะครับผม
ได้จังได้ซื้อบ่ได้อย่างเด้
โอ้สื่อบ่ได้ ครับ
ฝันได้ขึ้นรถนี่เด้
อัน แม่นครับผมฝันได้ขึ้นรถอัน ไปกับอัน หลานแม่นบ่ครับผม
จ้า
ครับ ซื้อบ่ได้ เสียดายครับผม ครับ อันแต่ว่าเลขเลขปู่เฉียดเนาะเพิ่นเลขเนาะ
แม่น
ครับ เพิ่นนั่นให้หกกับแปดครับผมว่าหัน เฉียดไปอย่างละแต้มครับผม เอางวดนี้ก็มาตามคือเก่าครับผม เป็นแนวทางเบิ่งครับ ป้าเล็กก็ถือว่าฝันแม่นอยู่เด้อครับพี่น้อง ครับ อัน
ฝัน ได้แก้ให้ฟังบ่หูว่าว่าฝันผู้เฒ่ามาขอไก่นั่น
ผู้เฒ่ามาขอไก่
เอองวดแล้วนี่
ครับ
แก้ได้เนาะ
เหมือนสิได้แก้อยู่นะครับผมว่าผมก็ อันคับไข่คับค่าอยู่
เออได้แก้อยู่บ่
ครับ
เพราะว่าบ้านเลขที่กันหนึ่งเจ็ดเก้าเนาะ
โอ้ <laughs> ครับ เสียดาย
เนาะซื้อบ่ได้
เป็นยัง เป็นยังไงป้าเล็กงวดนี้ ครับ ฝันฝันฝันไป
วัดนี้ อัน ฝันว่าได้ไปเก็บหอยนี่ล่ะ
งวดนี้บ่ครับ
จ้า
เก็บหอยครับผม
ไปกับผู้หญิงสามคนว่าสั่น
ผู้หญิงสามคน ไปเก็บหอยน้ำกันครับ
แต่เขาบ่ได้ดีแหละแต่ป้าเล็กได้ดีแหละ
หอยห้าหอยหกครับผม ครับ
ดีอะเด้
ที่เอาอาจสิไปทางเดียวกันกับเลขวิ่งปูบ่ได้ครับพี่น้องเนาะ ครับ เก็บกะเก็บกะอาจจะเป็นเจ็ดหรือว่าเป็น เก็บ เป็นห้าหรือเป็นเจ็ดครับพี่น้อง เมื่อไปกำเอาหอย เอาลองเบิ่งกลับไปผู้ยิ่งสามคนครับผม
แต่เลขปูศูนย์กับศูนย์กับเจ็ด
เลขปูได้ศูนย์กับเจ็ดครับผมครับ เลขปูได้ศูนย์กับเจ็ดให้ป้าเล็กจับให้เบิ่งดูครับผมให้เขากับเลขให้ความฝันเบิ่งดูครับ ครับ
กันจับกันจับดิ
ครับผม
ห้าเจ็ดเจ็ดห้าพุ่นแล้ว
ครับ
เจ็ดสามเนาะ
ครับผม
คือว่า
ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดสาม
กันว่าอาจารย์ใส่ส่งมันก็เรียกดังเขาเนาะ
ครับ สองดังบ่ป้าเล็ก
เอาเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งก็ดังเนาะ
อ๋อแม่นแม่น <laughs> ครับ
มันก็ชื่อว่าได้ได้ล่ะ
ก็จะถิ่มศูนย์เด้อครับพี่น้องจะถิ่มศูนย์ช่วงนี้เจ็ดว่าดังอีหลีครับ
แม่น
ครับ ศูนย์อาจจะมาเป็นตัวแปรก็ได้ครับพี่น้องเนาะครับ
แม่นศูนย์กับศูนย์หกก็แล้วเนาะ ศูนย์หกศูนย์สี่ศูนย์ห้าของมัน
เอา ครับ
เป็นไปได้นะ
ครับผม ศูนย์หกศูนย์สี่ศูนย์ห้าครับ แต่ว่าเลขฝันป้าเล็กนี่จะตีเป็นตัวใดครับผม
จ้าเคยเคยฝันนี่มันมันเป็นเจ็ดอยู่นะเนาะ
ครับผม
กันฝันได้เก็บหอยนี่มันเป็นเจ็ดทุกยามนี่แหละ
แม่น เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองครับผมจะถิ่มครับพี่น้อง
ตอนนั้นแล้วน้ำกันหนึ่งเด้เนาะ
ครับผม โอ้ไปงมอยู่ในน้ำเลยมั้ยครับผม
แมน
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองครับผมแต่ก็เปิงปลาเล็กนี่ถ้าฝันเกี่ยวกับเลี้ยงอ่าหอยเลี้ยงปูเลี้ยงปลาสิมีเจ็ดมีหนึ่งมีสองนะครับพี่น้องเคยถึง ครับพี่น้องที่จำได้ครับ แต่ว่าไปน้ำกันสามคนนี่ดีครับพี่น้องครับ
มีปัญหาเนาะ
อาจจะเป็น สามเจ็ดหนึ่งหรือว่าสามเจ็ดสองก็ได้ครับพี่น้องนี่นี่นี่เลขฝันได้ครับผมตีตาม ครับลองเบิ่ง ครับเพื่อได้โชคได้ลาภไปน้ำกัน ป้าเล็กให้ให้ร้านไปขายที่เก้าป่ะครับผม
บ่ไปได้วัดนี่เลขมันแพง
โอ
มันมอปีให้ม่แล้วนะ
โอ้เป็นจังซั่นติป้าเล็กใกล้ๆปีใหม่
จ้า
ครับ
มันขายยากพร้อมนะ
ครับ
จ้ะ
เอาลองเบิ่งเด้อครับพี่น้อง เลขปูได้ศูนย์กับเจ็ดครับผมเลขปูศูนย์กับเจ็ด เลขความฝันป้าเล็กครับ ตีออกมาได้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองสามเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดสองเพราะว่า เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปเก็บหอยกับผู้หญิงสามคนครับผมครับ ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะเลขปูกับ
จ้าลองดู
ศูนย์กับเจ็ดครับผมเลขปูศูนย์กับเจ็ดครับ เอาป้าเล็ก ก็มาเชียร์กับขอบคุณป้าเล็กเด้อครับผมงวดนี้ขอให้โชคดี
จ้า จ้า จ้าจ้า
ร่ำรวยไปนำกันต้อนรับปีใหม่ครับผม
จ้าโชคดีคือกันเด้อ
ครับ ครับป้าเล็กสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เอาครับพี่น้องครับผม ครับเลขป้าเล็กกับมีพี่น้องที่หลายท่านก็รอคอยอยู่ครับผมครับบ่ว่าจะเป็นเลขความฝันหรือว่าเลขวิ่งของปูเด้อครับผมครับงวดว่าหันเลขวิ่งปูเพิ่นอ่าหลุดไปครับพี่น้องเนาะอย่างละแต้มเพิ่นให้หกกับแปด เลขมาเจ็ดกับเก้าครับผมครับ งวดนี้ได้ศูนย์กับเจ็ดครับผม ศูนย์กับเจ็ดครับไปได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อครับพี่น้องครับผม ครับ อ่าตัวเลขที่ป้าเล็กชอบถ้าเจ็ดก็จะเป็นเจ็ดห้าห้าเจ็ดหรือว่าเจ็ดสามครับพี่น้องเนาะถ้าศูนย์ก็จะเป็นศูนย์หกศูนย์ห้าหรือศูนย์สี่ครับส่วนเลขความฝันของป้าเล็กครับผมครับฝันว่าเพิ่นไปเก็บหอยกับผู้หญิงสามคนแต่ว่าเพิ่นได้หอยผู้เดียวครับผม ครับ เลขฝันป้าเล็กถ้าเกี่ยวกับปลาจับปูจับปลาจับหอยนี่จะเป็นเลข อ่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะครับผมตั้งแต่ที่เก่ามาเชื่อได้ทำคลิปกับป้าเล็กครับผม ครับ ก็เอาสามใส่ครับพี่น้องเนาะครั้งหนึ่งที่เลขออกสามเจ็ดสองครับผมเป็นที่ฮือฮามากครับผมพี่น้องเนาะครับงวดนั้นรู้สึกว่าจะถือสามตัวครับ เอาเพื่อได้โชคได้ลาภนำกันครับผมครับสองปีที่แล้วครับผมเลขออกสามเจ็ดสองครับ งวดนี้ลองเบิ่งครับพี่น้องเลขความฝันตีออกมาก็จะเป็นสามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดสองครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาตามแนวทางของป้าเล็กสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ถูกหวยและเงินไปนำกันครับสิบหกธันวาคมหกสิบหกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ